อัปเดตสต็อกกันเลยนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นโฉมใหม่มาให้ดูอีกเพียบนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นตัวท็อปมาให้ด้วยนะคะ ใครมองหารถเข้าใหม่นะคะ วันนี้ที่บริษัทอัปเดตกันมาทั้งหมด สี่สิบ กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจคันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเราศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้จะมาอัปเดตสต็อกนะคะรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งลงจากเทรลเลอร์เมื่อเช้านี้เลยนะคะ มาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูเลยโซนนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ทั้งนั้น เข้ามาประมาณ สามสิบ สามสิบ กว่าคันกันเลยนะคะ มีทั้งตัวรถพรีเมียมนะคะ หรือเป็นพวก Toyota Camry Toyota Altis นะคะ Honda ซี อาร์ วี Honda เอช อาร์ วี หรือ Toyota Corolla Cross นะคะ วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูจุกๆกันไปเลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ ลูกค้าแจ้งเลขทะเบียนหรือโทรติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ มาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า จบปลายปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ได้สีขาวมุกไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี นะคะ ได้เป็นตัวกรอบเป็นโฉม minor change มาให้คันนี้ได้สีขาวมุกระบบเซ็นเซอร์รอบคันกันเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยนะคะ มาพร้อมกับกุญแจสำรองให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเป็นยาง Bridgestone มาให้นะคะ เป็นยาง Bridgestone มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่ สนใจรถเข้าใหม่นะคะ คลิปนี้พิงบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ มีรถดีๆ สวยๆ แนะนำให้แน่นอนนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันตัวเซ็ตเบาะมาให้พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction ใส่เครื่องเล่น ซี ดี หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะในส่วนของผู้โดยสารกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปของเครื่อง สองจุดศูนย์ จี มาให้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงเปิดสตาร์ทรถให้ดูเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะเลขไมล์ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ จะค่อยๆขึ้นมาให้หา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่มองหา Camry ไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ น่าจะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นะคะสำหรับโฉมนี้นะปี สองพันยี่สิบ เพราะว่าภายในเขาเป็นสีดำนะคะ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ต้นๆ ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ทำไมพิงถึงรู้ว่าคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลย ใส่เครื่องเล่นซีดี หน้าจอทัชสกรีนทุกอย่างมีมาให้ครบ นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แต่รถปี สองพันยี่สิบ แต่เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะคะ เลขไมล์อาจจะเยอะนิดนึง แต่ว่าตัวรถหรือโครงสร้างตัวรถของเขาเดิมแน่นอน นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้ ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อย คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายปลายประมาณ แปดพันสองร้อย ทะเบียน สองเก้าหนึ่งสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งคัน สำหรับตัวนี้นะคะได้เป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปีประมาณตัวนี้น่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ประมาณนี้เลย เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สาย Honda พิงบอกเลยห้ามพลาด นะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime มีมาให้ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ คันนี้กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆมาให้ คันนี้พิมพ์ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าใครสนใจหรือเป็นสาวก Honda พิมพ์แนะนำอีกหนึ่งคันเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ได้ตัวท็อปไฟเลี้ยวติดกับตัวถังข้างรถมาให้ เป็นยางกูดเยียร์มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มือจับตัวนี้ได้เป็นแบบโครเมียม มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ภายในคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจ ทูโทนมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของ Honda Option เขาเยอะมาก นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสี ไม่มีกอไม้ไม่มี รับประกันแน่นอนตัวรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย มีเอกสารใบเซอร์ให้นะคะ คันนี้รถมือเดียวนะคะ มาจาก Honda นะคะ รถมือเดียวเลยนะคะ สามารถเช็คประวัติประวัติศูนย์ได้เลยตัวนี้ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก สอง จุดมาให้พร้อมเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลย ใครที่มองหา Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้าได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน รถเข้าใหม่เบาะถือว่าใหม่มากๆนะคะสำหรับน้องสีดำตัวนี้นะคะ คุณลูกค้ามาดูกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวก Vios เดี๋ยวพิงค์มาดูคันนี้กัน ตัวนี้คือเด็ดเลย เด็ดมากๆสำหรับตัวนี้นะ เด็ดสุดๆนะคะ ได้ตัวท็อปราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่มองหาสีสวยสดใส แนะนำเลยนะคะ สีฟ้าถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลย ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะคะ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะสำหรับคันนี้นะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อน แปดพัน ได้ตัวท็อปมาประหยัดน้ำมันนะคะ สีสวยได้เป็นสีน้ำเงินสวยๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light แอล อี ดี กระจังหน้าของเขานะคะ ตัดกับสีตัวรถสวยๆมาให้แบบนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง ระบบเซ็นเซอร์รอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้ายางปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวให้ทางศูนย์ไทยพัฒน์เช็คสภาพยางให้นะคะ ถ้าถึงถึงอายุงานที่ต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้แน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มือจับตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยโครงสร้างโครงสร้างตัวรถเดิม ระบบ central lock ออโต้รอบคันพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาเบาะปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start ให้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหาตัวท็อปใหม่ล่าสุด แนะนำเลยนะคะสำหรับ Toyota ซี เอช อาร์ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำมาให้เรียบร้อย ช่องใส่ของมาให้มือจับแบบโครเมียม กระจกแท้เดิมจากโรงงานตัวล็อกเด็กทุกอย่างมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าตัวนี้รถถือว่าสีสวยมากๆสำหรับตัวพิงนะ นานๆทีเขาจะเข้ามานะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ คุณลูกค้าระบบเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดไฟทับทิมสีแดงมุกกระจกไร้ฝ้ามาให้ครบมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนี่รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะเพิ่งลงจากตัวรถเมื่อเช้านี่เลยนะคะ ได้สีฟ้าสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าพิงค์เป็นคนแรกที่รีวิวคันนี้ ถ้าลูกค้าเห็นในส่วนของช่องทางนี้เป็นช่องทาง YouTube ที่รีวิวรถเข้าใหม่นะคะ พิงค์อยากให้ลูกค้าลองเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมีช่องใส่ของมาให้ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นของทางศูนย์โตต้าโดยตรงทั้ง สี่ บานเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้รถมือเดียวแน่นอนนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆ มาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะ คู่มือของเขามีมาให้ครบๆสำเนารถทุกอย่างมีมาได้เลยนะคะ นี่ เลขตัวเครื่องเลขตัวถังเช็คได้นะคะ รถปี สองพันสิบแปด เต็มๆเลย ตัวนี้นะคะ Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ปี สองพันสิบเก้า จบปลายปี สอง ปี สองพันสิบแปด จบปลายปี สองพันสิบเก้า นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ดอกเบี้ยถือว่าถูก เอาดอกเบี้ยถูกๆเอาไปเลยนะคะ ใครที่มองหารถประหยัดน้ำมันแนะนำเลยสีฟ้าสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ ได้ให้เห็นในส่วนของชุดแต่งนี่คือตัว จี อาร์ นะคะ ตัวนี้คือตัว จี อาร์ Sport มาให้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime มีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ตัวนี้ได้เป็นสีขาวมุกมาให้กับคุณลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่รู้สึกว่าตัว จี อาร์ เข้ามาใหม่อยู่สองคัน มีสีขาวแล้วก็สีดำมาให้กับคุณลูกค้านะ ตัวนี้ตัว จี อาร์ เขาจะได้ตัวท็อปมาให้ไฟหน้า ระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มาพร้อมพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้ เบาะหนังสีดำ two-tone ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของผู้โดยสาร ตัวนี้ติดแอร์หลังมาให้อีกด้วยเบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำ two-tone มาให้ ใครสนใจหรือสอบสนใจคันนี้นะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้สีขาวมุกอีกด้วย เข้ามาสองคันนะคะ เข้ามาสองคันจะมีสีขาวแล้วก็สีดำมาให้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลัง อีก สี่จุด สปอยเลอร์ไฟเบรกตรงที่สาม มีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ปี สองพัน น่าจะเป็นเดี๋ยวพิงดูในส่วนของแผ่นเพจจะได้รู้เลยว่าได้เป็นรถปีไหนมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะนี่เลยได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ แต่ยังไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอร์ไลน์ได้นะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีในส่วนของพวก มิว เอ็กซ์ นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คัน มิว เอ็กซ์ ก็เข้ามาใหม่เลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะ ในส่วนของ มิว เอ็กซ์ นะ ส่วนตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ Honda เอช อาร์ วี นะคะ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี แอล ราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ไม่แน่ใจว่าติดจองหรือยัง ไม่แน่ใจเลยว่าติดจองยังนะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าตัวนี้ภายในถือว่าสวยมากนะ ระบบออโต้พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังสีดำมาให้กับคุณลูกค้าพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน รู้สึกน่าจะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ แต่ราคาน่าจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แน่ใจว่าติดจองหรือยัง แต่ถ้าติดจองนะคะ ลูกค้าสามารถออเดอร์รถได้นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน คันนี้ถือว่ารถสวยจริง สวยมาก นะคะ คุณลูกค้าไมล์หกหมื่นเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าติดจอยัง แต่ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้อยากให้แบบออเดอร์รถได้นะคะ สามารถออเดอร์รถได้เลยที่เก็บสัมภาระพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ไฟส่องสินค้าทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบห้า นะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะสำหรับตัวนี้นะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของ Honda Civic ของเราก็มีนะ Honda Civic ของเราก็มีนะคะสำหรับใครที่มองหา นะคะรถเข้าใหม่อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะคะ พิงแนะนำเป็น ในการที่เรามาอัปเดตสต็อกกันนี้เลย นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะตกท้ายด้วยในส่วนของตัวนี้เลยโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะสำหรับตัวนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ปี สองพันยี่สิบสอง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวน้ำมันล้วนเลยนะคะ สีขาวมุกสวยๆ มาให้กับคุณลูกค้าทะเบียนนี้เลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะ เลขไมล์แปดหมื่นกุญแจสำรองมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลย นะ ตัวนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นเลขไมล์แปดหมื่นถือว่าน้อยมากๆสำหรับคันนี้ภายในกว้างขวางน่าใช้งาน เบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะว่าไมล์ไม่แท้นี่ ไมล์แท้ ไมล์แปดหมื่น แปดหมื่นสามเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับใครที่อยากได้รถเข้าใหม่นะคะ หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเรานะคะ ศูนย์รวมรถมือสอง ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะ ลองเข้ามาเลือกมาชมกันได้เลย สนใจคันไหนโทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้นะคะ ติดต่อหาพิงได้เลย พิงดูแลลูกค้าทุกเคสแน่นอนนะคะ นี่รถเข้าใหม่ของเรา สามสิบกว่าคันกันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ